สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Vespa พาเที่ยวครับ วันนี้เราจะไป วังน้ำราบรีสอร์ทอำเภอนาโยงนะครับผม เดี๋ยวเรา ไปเลยครับ
เป็นความสดใสของวัย20เป็นความสุขดิบก่อนฉันจะเป็นรุ่นใหญ่ เวลาของฉันไม่มากไม่น้อยเกินไปที่จะฝันใฝ่และทำให้มันเป็นจริง ฉันไม่เคยมองเรื่องของปลายทางฉันทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริง ฉันค่อยๆเดินฉันไม่รีบวิ่ง ฉันทำทุกสิ่งไม่คิดไปเปรียบเทียบใครต้นทุนชีวิต ฉันไม่ได้
ตอนนี้เข้าช่อง Vespa พาเที่ยวนะครับผม ตอนนี้เราอยู่วังน้ำราบรีสอร์ทนะครับ ไปเดินครับทางนี้นะครับผม ตอนนี้อยู่เส้นทางของป้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับผม
ถึงแม้ไม่รู้หนทางจะไกลสักเพียงไหน ฉันจะเดินฉันจะเดินฉันจะเดินไป ไม่มีเส้นชัยแล้วไงยังไงฉันจะเดินต่อ เป็นความ
ตอนนี้เรากำลัง หวดกันครับ ครับเชฟเรียว
เวลาของฉันไม่มากไม่น้อย
เมนูที่ไม่คาดคิด
ที่จะฝันใฝ่ทำให้มันเป็นจริง ฉันไม่เคยมองเรื่องของปลายทาง
โฟกัสเลย
ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริง
บรรยากาศสุดยอดมากเลยครับ มองอะไรไม่เห็นเลย
ต้นทุนชีวิต ฉันไม่ได้มีมากมายแต่ถ้าเป็นทุนหัวใจ ฉันมี100% ฉันจะเดินฉันจะเดินฉันจะเดินต่อถึงแม้ไม่รู้หนทางจะไกลสักเพียงไหน ฉันจะเดินฉันจะเดินฉันจะเดินไป ไม่มีเส้นชัยแล้วไงยังไงฉันจะเดินต่อ
ตอนนี้เป็นเวลา ไม่รู้เวลาเท่าไหร่ครับ กล้องไม่โฟกัสเลยครับ คุณเรียวได้คุยกับ สีภรรยาอีกแล้ว
สีปลาเยครับ
กับพี่ภรรยาครับ นี่ครับน้องมะเหมียว คืนนี้เราจะนอนที่ วังน้ำราบรีสอร์ทครับ บรรยากาศโคตรสุดยอดเลยครับ ขอถามนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ จะหมดเบนแล้วครับ ครับผม ถ่ายไปเรื่อยๆครับ นี่ครับผมเมนูของเราครับ
เดี๋ยวม้วนให้ดูครับ
ม้วน
นี่ครับ
ต้มยำหมูครับ
ต้มยำหมูครับ โรยจัดเลยครับโอ้โหดูควันนะครับดูควันนะครับ
ชิมให้ดูนะครับพี่เดียว
ผักปลอมนี่ครับ
<laughs> บูด นะครับเดี๋ยวก็เจอกันต่อไปครับ ตอนนี้เราก็เริ่มตาอ้อยกันแล้วนะครับ นี่นะครับเต็นท์ด้านหลังหรือเต็นท์ของผมนะครับ เนี่ยเต็นท์พี่เดียว
ยอดมากครับ
สุดยอดมากเลยครับ
ร้อนๆเลยครับ
นี่ครับ
โอ้ร้อนครับร้อน พูดมากครับ
EP นี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ตายได้ตายครับ ไม่ค่อยมีสาระครับช่วงนี้ เราไปดูตอนต่อไปครับผม คืนนี้เรานอนกันก่อนนะครับ ก็เจอกันตอนเช้านะครับผม หมดแรงนะครับ
บ๊ายบายครับทุกคน
ค่อยเจอกันตอนเช้าครับผม
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดียามเช้าครับ บรรยากาศครับ ตอนเดินทางกลับครับผม สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งทำกาแฟนะครับ หมดสภาพเลยครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับเรื่อยๆ
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา
โอเคครับทุกคนสำหรับ EP นี้ไม่มีอะไรมากครับ
ชมดาวตอน
เรามาเดินทางกลับนะครับในระหว่างทางกลับจากรีสอร์ทวังน้ำราบนะครับผม
ลงน้ำจะนอนมองฟ้า
นี่ครับสองข้างป่าสองข้างเขานะครับ
ทอดขาลงสู่ทะเล
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
สาดทรายขาว
Vespa พาเที่ยวครับ
ไม่ต้องคิดอะไร
ขอบคุณมากครับทุกคน
ขอพักผ่อน